วันนี้นะครับเรามาดูกันเลยว่ามาดูผมรื้อเกียร์ประกอบเกียร์ overhaul เกียร์คุณลูกค้านะครับ เพราะว่าตอนนี้คืองาน overhaul เกียร์ผมเยอะมากแล้วผมต้องคือสั่งงานผมมาได้เลยมาจำผมมาได้เลยเดี๋ยวผมจัดการให้ทุกคันนะครับผมนี่ประกอบกับน้องยูนะครับสองคนอ่ามันจะเป็นเกลียวกลับนะพวกเนี้ยยูเก็บไว้ใส่ถาดใต้ท้องใส่ถาดใต้ท้องเลย อืม อ่ะ เดี๋ยวเราจะประกอบเกียร์กันวันนี้นะครับผมผมจะเข้ามาในห้องประกอบเลยนะผมชอบความสะอาด อันนี้จะเป็นเกียร์ปกติ อ่านี่สามตัวเรียบร้อย พอเรียบร้อยแล้วเราต้องปลดอันนี้ละ ยูดึงนี่หน่อยพี่ รู้ใช่ปะ เอาออก เอาออกที่หลังก็ได้จริงๆแล้วครับ <coughs> ถ้ามีเบอร์สิบสองนี่ สองสองตัว พวกนี้ที่เราจะเอาไปล้างนะครับเราจะใส่ถาดไว้ผมเป็นคนชอบอันนี้เกียร์เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมเอาไปล้างมาแล้วรอบหนึ่งนะ ล้างมาเรียบร้อยแล้วหนึ่งรอบนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวพอเรารื้อเนี่ยเราก็ต้องล้างอีก อย่างพวกนี้เราออกหมด ยูซากุไรแบนงัดไอ้นี่ขึ้นแล้วจะยิงเบอร์สิบออก ครีมนะเราต้องใช้ครีมด้วยนะครับผม ในการรื้อเกียร์เราต้องใช้ครีมด้วยเอาตัวใหญ่มาก็ได้ เออเดินออกเดินออกไปหยิบก่อนตัวใหญ่มันตัวหนึ่งแล้วค้อนเล็กที่ยูเตรียม ปิ้นที่เราต้องปลดนะครับผม เราต้องขยับปิ้นก่อนเพราะแน่น อืมพอขยับออกแล้วใช่ไหม ปึ๊บพอออกแล้วเราก็เอาขึ้นได้เพราะข้างหลังเนี่ยมันจะแน่นปิ้นเนี่ย นะจะหนีบอยู่พอออกปุ๊บ เรียบร้อย เดี๋ยวเฟืองพวกนี้เฟืองพวกนี้เราต้องใช้ตัวดูดเราต้องดูดขึ้นมานะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้ออกได้เลย มันต้องดูดมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะครับเพราะว่าแต่ผมมีอุปกรณ์ที่ผม ทำขึ้นมาไว้เรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตล้วงมือหน่อย เดี๋ยวผมจะค่อยค่อยๆเอาเฟืองออกทีละตัว ผมจะดูดออกแบบนี้นะ เดี๋ยวดู ผมจะทำกับน้องสองคนนะครับน้องน้องยูที่บอกว่าอยู่เทคนิคนะปวชเองนะครับผมแต่ว่าผมคิดว่าทุกคนทำได้หมดอะ ในการทำงานถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเอาอะก็คือทำได้เอาหมายความว่าตั้งใจอะไรเงี้ยผมว่าได้ ทุกคน อายุเต็มตัวดูดเฟือง แต่น็อตตัวนี้ไม่ดี น็อตตัวนี้ไม่ดีน็อตเอียง มันผ่านการดูดมาหลายครั้งแล้วเออดูในถาดเนี่ยเอามาตัวหนึ่งเอามาเลยไวๆเลยตัวไหนก็ได้ <coughs> เดี๋ยวผมจะค่อยๆดูดน็อตตัวนี้มันเอียง เกลียวไม่ดีนะครับมันน่าจะ ใช้งาน มาแล้วหลายครั้ง อายุไม่เป็นไรมาใช้ได้ มาเลยมาจับไปพี่ นี่เดี๋ยวเราจะดูดอันนี้ออก เบอร์ ที่พี่ให้หยิบมาคือเบอร์ยี่สิบเจ็ดเอามาปะ ตัวดูดมันไม่ใช่เบอร์ยี่สิบเอ็ดเบอร์ยี่สิบเจ็ดเอาบล็อกลมมาเลยชักแล้วหยิบมา อ่าอันนี้มันใหญ่ไปผมว่าผมใช้บล็อกเล็กที่ผมเตรียมไว้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะค่อยๆดูดเฟืองออกทีละตัวนะครับสี่ตัวนี้ต้องดูดออกหมดแล้วเราก็จะยิง เปิดเสื้อเกียร์เพื่อที่จะดูเฟืองเกียร์ ดูผ้าคลัตช์เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกัน อ่าเดี๋ยวรออ่าเบอร์เบอร์ยี่สิบเจ็ด ใช่ปะ เออ จับ นี่ เรียบร้อยเห็นไหมครับ เราจะดูดแบบนี้เลยง่ายๆ ทุกเฟือง ทุกเฟืองเราจะดูดอย่างนี้หมด ปรึบ ยู เอาไว้นี่มาหน่อย ที่วางหัวเนี่ย ลองหาดูดิอยู่ไหน แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวใครที่ดูคลิปผมคลิปนี้คือ เข้าใจเลยว่า ประกอบเกียร์ ทำเกียร์นี้ผมจะรื้อให้ดูก่อน มันก็จะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่ามันไม่ได้แบบว่าปึ๊บปั๊บแล้วมันจะเสร็จเลย มันเป็นอย่างนี้ทุกงานอยู่แล้วผมว่ามันต้องใช้เวลาต้องดูจากข้างนอกปะ มีปะข้างนอกอ่ะ เออใช้ได้ นี่ลูกมือผมเป็นไงคือรู้งานหมดทุกอย่าง ไม่ลืมแล้วใช่ไหม ไม่ลืมแล้ว ในสมองเกียร์รื้อประกอบได้ละ ฟึบนี่หลุดแล้ว ขายออกเลย เนี่ยมันก็จะต้องรื้ออย่างเงี้ยครับ ทุกอันนะ สี่เฟืองเดี๋ยวเราจะพอเอาสี่เฟืองนี้เสร็จออกเสร็จปุ๊บ เราก็จะยังไงเราก็จะเปิดเสื้อเกียร์ยิงเบอร์สิบสี่เปิดเสื้อเกียร์นะครับผม ยูจับรถไว้พี่ดันรถไว้ อันนี้ต้องปลดด้วย เพราะว่ามันเป็น ตัวเตะเกียร์เลยเนี้ย ตัวปลดเกียร์เลย เดี๋ยวเราต้องปลดนะครับผม ค้อนเอามาปะ
เอามา
แน่นซะอีก มือพี่แข็งกว่าดิ ต้องปลดด้วยนะครับผมออกไหม จักไร อันนี้ต้องเปิดเพราะเดี๋ยวเราต้องยิงเบอร์สิบออก เจ็บมือไปหมดเลยตบเมื่อกี้นี้ โอเค จะได้ยิงง่ายๆเว้ย อันนี้ต้องเอาออกอยู่แล้ว เดี๋ยวเรายิงเบอร์สิบ พอออกมาเดี๋ยวเราจะแต่งหน่อยเพราะว่ามันพับมาจากอันนี้เลย ฟรึบ ใส่ดิ ใส่ตัวดูดดิ ร่วมมือร่วมมือ ใส่เลย อ่าในในการทำงานก็คือผมจะทำกันสองคนอย่างเงี้ยแหละ อันนี้ต้องเอาออกนะครับ พอเราออกมาแล้วเนี่ยไอ้ที่พับเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องแต่งมันหน่อยให้มันสวยๆหน่อย เราจะใส่เป็นแบบเดิมเป๊ะ เฟืองตัวนี้เป็นเฟืองที่แน่นที่สุดนะครับเพราะว่ามันเป็นเฟืองใหญ่ สองชั้นใช่ไหมเข้าไข่เข้าไปหลายเกลียว ฮะ
ไม่ค่อยครับ
ไม่ค่อย มันต้องใช้หลายๆเกลียวหน่อยเพราะว่ามันแน่น เป็นเฟืองใหญ่ เดี๋ยวดูผมดูดนะ เดี๋ยวดูดเฟืองนี้ก่อน นี่ ทุกอย่างมันต้องเสร็จเราใช่ไหมยู <coughs> พอเราดูดอันนี้ออกนะครับผมเราก็คาย แล้วก็มาดูดอันต่อไปสี่อันน่ะ พอดูดสี่อันออกเดี๋ยวผมจะยิงเบอร์สิบสี่ยูจากการ ยิงเบอร์สิบสี่พวกเนี้ย รอบเกียร์แล้วเพื่อที่จะเปิดขึ้นมา น็อตอยู่นี่นะ ผมไล่ยิงเบอร์สิบสี่เลยดีกว่า ช่วยกันกับน้องสองคนมันจะได้ไวเราจะได้ดูกันว่าในการซ่อมเกียร์ลูกนึงเนี่ย มันไม่ใช่แค่นี้แล้วรถวิ่งได้เลยนะมันต้องยกลงจากรถก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าผมแค่นี้แล้วมันได้เลยนะ
อยู่
ฮะ อะไรนะ
มันไม่ถึงครับต้องเปลี่ยนน็อตใหม่
มึงคายนี่ก่อนเดี๋ยวโอ้โห เล่นมุกก็ผมตลอดเลย อยู่ๆมาบอกเนาะเยอะไม่ถึงอะขายให้สุดเออขายให้สุดเลยแหม เนี่ยแหละครับมือขวาผมเป็นงี้ วันนี้จำได้พรุ่งนี้ลืม เกียร์มันแน่น ผมเตรียมนี่มาด้วย เตรียมพร้อม อ้าว ลูกน้องผมมือดีบอกเลยยังไงก็เป็น อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมึงไขให้เข้าหลายๆเกลียว เห็นไหมเนี่ย ยังเกลียวยังไม่เข้าเลย ไม่ได้นะถ้าไม่หลายเกลียวไม่ได้เดี๋ยวมันถก ต้องละเอียด อย่ารีบดิ ไม่ต้องรีบในการทำงานเราต้องละเอียดเนียน เกียร์ที่เห็นอยู่อย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมเอาไปล้างอีกรอบหนึ่งเพราะผมต้องรื้อไส้ในรื้อทุกสิ่งทุกอย่าง มึงเอาเบอร์สิบมาทำไม อืม ไม่ต้องแล้วยิงนี่เลย ยกออก วางไว้ก่อนก็ได้จับเกียร์พี่ก่อน น็อตตัวที่แน่นๆเราจะใช้กระชากก็ได้ เดี๋ยวค่อยยิง จับเกียร์ไว้ นี่กระชากให้มันออกแค่นี้พอแล้วผมยิงซ้ำที่หลัง ตัวไหนแน่นตัวไหนแน่นต้องกระชาก ต้องขืน จับไว้อืมแน่นหรอ แน่นก็ต้องจัดดีแล้วผมทำงานกันผมก็ทำกันอย่างเงี้ยแหละครับ คือผมทำงานจริงๆแล้วก็ไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องประกาศประกาศใครรู้ใช่ปะ อือหือแน่นจริงโคตรแน่น อืม น็อตเสื้อเกียร์เนี่ยมันจะมีอยู่ในนี้ด้วยอายุมึงยังไม่ได้เคาะอันนี้ออกมึงยิงออกเดี๋ยวเคาะเปิดมันจะมีน็อตน้ำมันอยู่ในนี้ตัวหนึ่งอ่ะจับไปเดี๋ยวกันนะ ขัดไว้อืม แค่นี้ก็เหนื่อยอะ อืม ฝั่งนี้น็อตสั้นไม่เท่าไหร่ ไม่แน่นเท่าไหร่ พวกน็อตยาวๆแน่นครับ อืม อืม ถลอกเลย อืมขัดไว้ เรียบร้อย ตรงนี้ออกหมดแล้ว ตรงนี้หมดยางหมดแล้ว ค้อนมา ค้อนนี่ดิ หยิบออกเคาะ ออกหมดยังเอ้ยออกแล้ว คลายน็อตออกให้หมด ใส่ไปในถาด ยกออก นี่มันจะมีตัวนี้อีกหนึ่งตัว ใส่ผิดอีก มีตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับยูปลดอันนี้เลย ปลดอันนี้เลย ผมก็จะยิงออกให้หมด แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ผมยิงแบบว่ายิงให้น็อตมันหลุด สุดเกลียวเลยนะ น็อตน็อตเสื้อเกียร์เนี่ย ผมจะบอกอย่างนี้ว่าน็อตเสื้อเกียร์เนี่ยมันจะมีมันจะยาวไม่เท่ากัน แล้วมันจะมียาวพิเศษอยู่สองตัว ยาวพิเศษสองตัวคือเนี่ยตัวนี้ใช่ไหม เนี่ยจะเป็นตัวเนี้ย ยาวพิเศษแล้วก็ตัวเนี้ย ที่ยาวพิเศษแหละมันจะเท่ากันมีแค่สองตัว มันจะสลับไม่ได้ นี่เห็นไหมครับ เท่ากันเป๊ะไอ้สองตัวเนี้ยคือตัวยาวพิเศษผมเรียกไง จะมีอย่างงี้ เดี๋ยวผมจะลื้อให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งใกล้ละหยิบออกให้หมดเลยอยู่ หยิบให้หมดเลย ฝั่งนี้ยิงหมดแล้ว อ่า ตากล้องพาชมครับผมวันนี้ผมพารื้อเกียร์นะ อันนี้ปลดเรียบร้อยอันนี้หาอะไรมาคีบต้องคีมอีกอย่าง ต้องคีมอีกอย่างหนึ่ง <laughs> อันนั้นคีมไอ้นี่ต้องใช้คีมหูบถ้าจะดึงอะไรสักอย่างอ่ะฟืบ โอเคไหม เรียบร้อยคราวนี้มันก็คือ จบแล้ว ในส่วนของรอบๆตัวเกียร์นะครับมันจะไม่มีอะไรนะเพราะพวกเซ็นเซอร์อะไรพวกนี้ ผมจัดการเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็อีกขั้นตอนหนึ่งก็ ตัวปลดปิ้นออกมาปะไม่ได้เอามา คือเราต้องอย่างเงี้ย ปึ๊บปรับตำแหน่งเกียร์ให้ตรงเพราะว่าเราจะยกออกมันจะมีเงี้ยงอยู่นิดนึงนะครับอันนี้เอาออก คราวนี้คือเราพร้อมแล้ว เราพร้อมที่จะอัดมาแล้วอ่าหมุนนะ เอาค้อนมา คราวนี้ เราก็จะยกมันนิดนึงยก เอียง ใช้กำลังนิดนึงนะครับผมอ่าเดี๋ยวหมุนหน่อย มันก็ต้องอย่างเงี้ยแหละ อายุ